มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินหนวดหมึกง่ายๆนำกันพี่น้องเอ้ยหนวดง่ายๆครับพี่น้องเพื่อ หนวดง่ายๆเป่งๆครับพี่น้องโอ้ยปวดอ่ะ
อือฮึ
กรอบดีพี่น้องยำปุ๊ดๆเลย
โพดพะโล้ คำเดียวหมด เวลาไปสาปลา <laughs>
สวัสดีครับมิตรทั่วแดนแฟนที่กันฮอดสู้ขุดสุคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินหนวดหมึกง่ายๆนำกันพี่น้องเอ้ยหนวดง่ายๆครับพี่น้องเพื่อ หนวดง่ายๆเป่งๆครับพี่น้องโอ้ยปวดอ่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสุหมองสุบอนครับเพื่อให้กินข้าวกินน้ำก็หาผ้าขาวผ้าปลา
อันนั้นคือ
กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
หนวดหาย
อันนี้
หนวดหาย
อันหมอกินที่พี่น้องเอ้ย
เป็นหยังปลาหมึกมันคือมีหนวด
เป็นตัวเถิก
มันบ่มีมีดโกนขายในทะเล
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเด้อ
หนวดนี่ไงงามๆพี่น้องเอ้ย เอา รุ่นนี้ลำยังแน่นอน โดนเด้อพี่น้องเอ้ยพันได้กินหนวดมือกรอบๆ
ปาด ไอ้ปุ้ยเอาจั่งซี้ให้เลยติ
เอานี่
เออ จั่งซี้แหม คนละง่องแหล่งแง่งอยู่คือ อัน เด็กกือเนาะ
เหยียบใส่แต่แนวกิน เหยียบใส่
<laughs> เห็นแต่ขี้กือล่ะไปต้องมันคนละง่องไหม มันคิดหยังบ่ออกมันคิดพ้อแต่ขี้กือ เอาบ่เป็นหยัง
แต่แนวหนึ่งไปตองคือซื้อหมอกอกอะ
<laughs> เอาอิหยังคือวาจั่งซั้น
พี่น้องเอ้ย
อันนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องสิจ้ำเด้นี่
หนวดหมึกใหญ่ๆงามขาวๆมีสูตรเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องหันบ่มีสูตรมันสิบ่กรอบครับ
อวบๆ ยองเกียนั่นล่ะพี่น้อง
สูตร
ยองเกียคั้นดีดี คั้นเกียโดนโดนคั้น ล้างออกหลายหลายน้ำกรอบ อยากจะบอกเลย
เอา
เอาละ
หนวด
เอาส่ำนั้นซะก่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสู่หมองสุวรรณครับวันนี้สียำๆสีตูดๆเด้อบัดนี้
กินซะก่อน ต้วยให้พี่น้อง
โอ้ โตนเด้อพี่น้องถ้าได้กิน หยาดบากค่ำครับ เขียงลงเขียงลง หยาดยังซอยไหม
หือ
มาพี่น้องมา มาเด้ออยู่สู่หมองสุบอนครับเมียงนอกเมียงนากรุงเทพกรุงไทยครับ หน่อยสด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 หลุมปูด
อือฮึ สอนมาสดแจ่วหน่อยปุ้ย คำเดียวหลมปากมา นี่
อากาศแซ่อ่อน
โพดพะโล้ คำเดียวหมด
พริกอ่อนครับ พริกจ้ำแจ่ว กรอบดีพี่น้องยำปุ๊ดๆเลย อื้อหือ เอาปาด
หั่นแหน่ หั่นลงหลาย
เข้าปากบ่ลมพี่น้องเอ้ย หนุ่มปูด สดๆๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย อื้อหือ
พี่น้องลืมสเต็ปการแหนนั่น ผักเกษตรแล้วเด้เพิ่น พี่น้องกินส้มตอนกับผู้รุ่นเนาะ พี่น้องคะ ขายบ่ขายบ่ เฮ็ดขายบ่ขอสั่งแหน่ <laughs> สิเฮ็ดส่ำอั่น ห่อนี่สิขายห่อละเท่าใดฮึ ส่ำอั่นกินมื้อนั้น
250พุ่นล่ะพี่น้องยังสิคุ้มค่า แต่มันก็บ่คุ้มเนาะ ห่อละครึ่งโลนะ บ่พอสิเฮ็ดขายญ้อนดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พี่น้องสิอุดหนุนอยู่
เด้
บ่ถึงอะ
เปิด
แต่ว่าถามว่าต้นทุนมันสูง <laughs>
ก็แซ่บเด้อพี่น้องได้รสชาติดี
มันออกไปไสมาไสบ่ได้ ความสะดวกสบายมันมาสั่ง
สั่งส้มออนไลน์ติ จะมาฮอดสิบ่บูดก่อนติพี่น้องเอ้ย
มันมีรถห้องเย็นไปพู้น
หือ
แต่ว่าบ่เคยส่งอิหยังจักเที่ยพี่น้อง เลยเป็นจั่งใด ไปส่ง คันหาส่งก็สิบ่ยาก ถึงเวลาไปสาปลา <laughs> ได้เวลาไปสาปลา มานั่งกินข้าวให้พี่น้องเบิ่ง ทำไวไวเนาะแต่ละมื้อละวัน อีหลีเดะ แล้วก็แจ้งไวคือแม่ของไผว่า
ดวงตะเวนบ่คือเก่า
ตะเว็นก็บ่ขึ้นตรงหัวคือเก่า โลกหมุน มันก็อยู่หม้องเก่าหั้นล่ะไอ้ปุ้ย แล้วโลกมันหมุน
โอ้ หมึกกรอบๆพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะมันก็โลกร้อนขึ้นซุมื้อ บ่ร้อนจั่งใดพี่น้องผู้ใดก็คูนเรือนผู้ใดก็คูนตึกผู้ใดก็หยับขึ้นหยับขึ้นหัวใกล้อีตะเวนขึ้นโอ้ยมันก็ร้อนตั่วพี่น้อง ผู้ใดเรือนต่ำก็คูนขึ้นใส่กันพี่น้องเอ้ย
บ่คูณจั่งใดน้ำสิท่วม
ก็เบิ่งให้แหล้วปีละ3 เมตร
ตะเว็นขึ้นเฉียงเฉียง
คูนขึ้นคูนขึ้นพี่น้อง หัวก็ใกล้อีตะเวน
อยู่ทุ่งนาเราบ่ได้คูนเดะ มันก็ยังร้อน
โอ้
อิหยังอะ เอาหยับลงมาหยับลงมา
แจ่วกรอบ ซอยกัน หนวดยาวๆ
พอโลกร้อนขึ้น เพิ่นว่า ต้นไม้ คนตัดต้นไม้หลาย ใช้ถุงพลาสติก
คนบ่ค่อยตัดดอกซุมื้อเขาเจ้าใช้เหล็กเฮ็ดเรือนหมดแล้ว
เขาลักลอบตัดเนาะ สิมีอยู่เดะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังตัดก็ได้ ปลูกทดแทน
พู้นสีออก เอา หมาเห่าหยังพี่น้อง สีออกอยู่
เอางัว
บ่ห่างก็ลักถอนพี่น้องงัวหลุดออกไปกลางทุ่ง นำบ่โว้ย พับใส่ถุงซะบ่
มันก็ธรรมดา งัวน้อยเขาเจ้ามาวน วนเชือกมันก็ถอนไป มันอยากไปเล่นเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นไปเล่นไสก็บ่ได้ เพิ่นนั่นปลูกหญ้าพี่น้อง ไปย่ำป่าหญ้าป่าแตงเพิ่นบ่ได้เดะ เพิ่นก็แพงเราก็แพงคือกัน ปลูกก็หวังผล จั่งใดก็ช่าง ค่อยเว้าค่อยจากันเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้กันก็มีแหน่ล่ะ <laughs>
ลุ่มปูด
สิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังไปจมปลาบักหอยคันกิน กินเหง้าขาอ้ายปุ้ย แขนนี่ก็แม่นบักหอยคันติให้ถามแหน่
แม่นหมดล่ะ
ผิวบอบบางคัก
อืม
เงินสิได้สองตุ่ม ผู้รุ่นบ่ได้จักตุ่ม ผู้รุ่นเนี่ย น้ำแข็งดี มื้อนั้นน่ะปู่บ่ถือกันกับบักหอยคัน อุตส่าห์ว่าเป็นบักหอย ปากแหล่คือย่ายอมว่า
อืม มันบ่แลแล้วมันเมียน
มันแม่นอั่น บักหอยคันดอกแม่นอีหลีเลาว่าบ่แม่นบักหอยคันที่อยู่นาเลา นาพ่อใหญ่เต็มจอแหมพี่น้อง <coughs> สาที่ได้ปลาไหลหลายหลายน่ะ ว่าแม่นบักหอยคันบ่แม่นบักหอยปากแหล่เลาว่า
กรอบ
ต้นอ่องผักกาดแซมหมดแล้วจ้ะ
โอ้ส่ำปั้นข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง แน่นคักปลาหมึกนี่ เศษนี่กระเทิน
เลยบอก แฟนคลับบอก
แก่ก็บ่แก่
แฟนคลับบอก ซอยจุ๊คู่พ่อใหญ่รุ่นแหน่ ห่างๆให้คาวก่อนพี่น้อง
ตายดิบดูอะไรก็บ่ดีพี่น้อง มื้อละเที่ยก็ไคอยู่เดะเนาะ หอยคันพี่น้อง หนวดเอาน้อย
หนวดใหญ่ก่อนเถาะ รถเครื่องบิน
ผู้ใดเหมาเครื่องบินมากินปลาหมึกนำเนาะเนี่ย อือฮึ
อิ่มพี่น้อง เอ้า ปลาหมึก
อืม
อืม
มันคือฮากพร้าวแต่พี่น้องเนี่ย <coughs>
หากกล้วยอัน เดี๋ยวมันน่องงัวเนาะ อยากกินน่องงัวว่ะ เว้าแล้วก็ดาย
ไปหาไสบุพี่น้องเอ้ย ต้องกินสดสดงัวบ้านเราออกครับ จั่งแซ่บ
กินสดสด
ออก ใหม่ใหม่นี่แหมบ่แม่นว่ากินดิบเดะ
<chuckles> นึ่งแหน่ <chuckles>
กินแบบงัวบ้านเราออกเองนะครับ
บัดเนื้อมันไปกินเนาะ
หอม
สดสดแหม ดิบดิบแหม ก้อย ก้อยน่องวัวเป็นใดล่ะฮึ
ว่า
แบบบ่ต้องสุกแหม เขาสิบ่เอิ้น <chuckles> เขาสิเอิ้นว่าเป็นอิหยังไปซะ มีชื่อสองชื่อสาม <chuckles>
<chuckles> อืม
อืม <chuckles>
จักสิเป็นปอบเป็นหยังแหน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
มีชื่อสองชื่อสามไหม
กินน่องงัวก้อยน่องงัวดิบก็เดะมีสองมีสามชื่อพู้นล่ะคือ
<chuckles>
โอ้ท้องแกนคอรอพี่น้องท้องกับหน้าผากต่อกันมับเลยอาจารย์ไหนก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมื้อนี้ครับต้มหนวดหมึกครับพี่น้องหนวดใหญ่ๆลวกติเอาจักเหลือเห็นใส่น้ำว่ามันต้มเนาะเห็นมันฟดบๆๆๆจับจุ่มปูดเลยว่ามันต้ม
ลวก
<laughs> แซ่บกรอบหอม นุ่มในครับพี่น้องเอาลองเบิ่งแฟนครับสุหมองสุบอนครับเห็นกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้องแซ่บๆอ่ะลวกหนวดหมึกยักษ์ครับพี่น้องยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณครับสิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสโลแกนบ่าวปุ้ยครับพี่น้องเอาผู้ใดตาบอดให้มือตาได้ครับยางบ่ได้ขอให้แลนหันเด้อผู้ใดขาขดขางอขาซื่อชิงนิ่งครับพี่น้อง
ลวกหมึกยักษ์ ผู้ใดเป็นกะโหลกเก้าลวกสิบ
ขอให้สวงให้เศร้าครับผู้ใดนอนติดเตียงหรือว่าป่วยติดเตียงลุกก้องแก้งขึ้นมากินข้าวคำใหญ่บามบามแลนหันกุ้นกุ้นพี่น้อง
บาบบาบ
เจ้าก็เศร้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง
สัญลักษณ์บ่าวปุ้ยต้องจิ้วๆเด้อพี่น้อง
บ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องอ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะเข้าเด้อพี่น้องเลยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ หอมเจียวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้เด้อพี่น้องมีปีก 100% ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุก50 บาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพ่อน้อย123หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ